โรงพยาบาล Samitivej ศรีราชา เพราะชีวิตผิดพลาดไม่ได้ เสนอ Health Secretary เลขาสุขภาพ by Samitivej ศรีราชา
เพราะว่าความสุข
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการสุขภาพของโรงพยาบาล Samitivej ศรีราชา Health Secretary นะคะ รายการของเรานำข้อมูลสุขภาพดีๆรวมทั้ง Variety Health นะคะ Health Care Health Talk แล้วก็ Health Sport นะคะพบกับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพและที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมสามารถเข้าไปเยี่ยมเราได้ที่ www.samitivejhospitals.com นะคะเว็บไซต์ของเรานะคะมีข้อมูลเกี่ยวกับโรงพยาบาลที่ทำให้ทุกท่านนะคะ เกิดความใกล้ชิดก่อนที่จะมารับบริการของโรงพยาบาลค่ะเชิญทุกท่านไปชมสิ่งที่น่าสนใจของทางรายการและช่วงท้ายมาพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ทุกความเชี่ยวชาญคือมาตรฐานเดียวกัน โรงพยาบาล Samitivej พร้อมดูแลคุณและคนในครอบครัว ด้วยแพทย์เฉพาะทางและการบริการที่เอาใจใส่ Samitivej สุขุมวิทศรีนครินทร์และศรีราชา มาตรฐาน Samitivej มาตรฐานหนึ่งเดียวที่ให้คุณวางใจ 038 320 300 Samitivej ศรีราชา One Samitivej Three Location
ช่วง Health Talk by Samitivej ศรีราชา
ตอนนี้แอนอยู่ที่ศูนย์หัวใจโรงพยาบาล Samitivej ศรีราชาค่ะ และขอแนะนำให้ทุกท่านพบกับผู้อำนวยการศูนย์หัวใจนะคะ คุณหมอวีรพันธ์พัฒนากำจรกุลสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับ
พบกับคุณหมอนะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของความรักหัวใจ ศูนย์หัวใจ Samitivej ศรีราชาเราให้การบริการดูแลรักษาหัวใจเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ครับสำหรับศูนย์หัวใจของ Samitivej ศรีราชานี้เรามีความภูมิใจที่จะนำเสนอการตรวจวิเคราะห์โรคหัวใจที่ครบวงจรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากปัจจุบันเราต้องทราบว่าโรคหัวใจเนี่ยเป็นเพชฌฆาตอันดับหนึ่งที่ทำให้เราเสียชีวิตกันนะครับ ปัญหาก็คือทำยังไงถึงจะให้รู้ก่อนที่จะโรคหัวใจมันจะมาเกิดขึ้นในตัวเรานะครับการวิเคราะห์โรคต่างๆปัจจุบันมีเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำนำไปมากนะครับ
ค่ะ
โรคหัวใจบางชนิดมาด้วยอาการของจุกแน่นลิ้นปี่ซึ่งบางกรณีถ้าเกิดเราไม่มีการวิเคราะห์โรคเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีพอเอาอาจจะให้การวินิจฉัยผิดว่าเป็นเรื่องของโรคกระเพาะนะครับ
ค่ะ
โรคหัวใจอาจจะมาด้วยอาการไข้ติดเชื้อได้นะครับและโรคหัวใจบางชนิดอาจจะมาด้วยอาการคล้ายๆกับหอบหืดได้ซึ่งปัญหาตรงนี้คือ เราต้องเลือกเครื่องไม้เครื่องมือให้เหมาะสมกับตัวโรคและ
ค่ะ
ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทำให้ผู้ป่วยเจ็บตัวน้อยที่สุดนะครับ
คุณหมอคะเทคโนโลยีความพร้อมของเราเนี่ยประกอบไปด้วยเครื่องอะไรบ้างในศูนย์ของเราคะ
ครับผมครับสำหรับศูนย์หัวใจของเราเนี่ยมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ครบครันนะครับ
ค่ะ
พูดได้ว่าผู้ป่วยมาที่ศูนย์หัวใจแล้วเนี่ยไม่ต้องไปที่ไหนอีกเลยนะครับเมื่อเทียบกับสมัยก่อนที่จำเป็นต้องส่งตัวผู้ป่วยไปตรวจตามโรงพยาบาลศูนย์นู่นโรงพยาบาลศูนย์นี่ซึ่งบางทีอาจจะไม่ทันการนะครับศูนย์หัวใจของเราเครื่องไม้เครื่องมือของเราเนี่ยมีด้วยกันหลายรูปแบบนะครับที่สามารถที่ใช้ในการวิเคราะห์ภาวะโรคหัวใจเส้นเลือดหัวใจตีบประกอบไปด้วย 1เครื่องวิ่งสายพาน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับ2เครื่องอัลตราซาวด์หัวใจหรือที่เราเรียกว่าเป็นเครื่อง echocardiogram นะครับ
ค่ะ
3 เครื่องตรวจภาวะหลอดเลือดแข็งตัวที่เขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
ABI นะครับ
ค่ะ
4 เป็นการตรวจเรื่องระดับของแคลเซียมที่เกาะอยู่ในภาวะของหลอดเลือดหัวใจที่เขาเรียกว่าการตรวจแคลเซียมสแกน ซึ่งเครื่องไม้เครื่องมือดังกล่าวทั้งหมดนี้เนี่ยเพียงพอที่จะบอกได้ว่าท่านมีภาวะเส้นเลือดหัวใจตีบหรือมีความเสี่ยงในการเกิดภาวะหลอดเลือดหัวใจภายในอนาคตมากน้อยเพียงใดนะครับ
ซึ่งเครื่องไม้เครื่องมือเมื่อสักครู่นี้นะคะเดี๋ยวคุณหมอจะพาเข้าไปด้านในเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการสาธิตให้ดูกันนะคะว่ามีอุปกรณ์แล้วก็เทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะที่จะช่วยดูแลผู้ป่วยที่มีภาวะการเกิดเป็นโรคหัวใจนะคะต่างๆ
ยินดีครับ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออันดับแรกนะครับที่จะแนะนำก็คือเครื่องวิ่งสายพานนะครับเชิญตามมาเลยนะครับ
ค่ะ มาเลยค่ะ อันนี้คือห้องปฏิบัติการนะคะ
ครับ
นี่ก็คือบรรยากาศภายในห้องนะคะอันดับแรกคุณหมอจะสาธิตในส่วนของอะไรคะ
เครื่องไม้เครื่องมือที่เราจะใช้ได้บ่อยในศูนย์หัวใจก็คือการวิ่งสายพานนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นผู้ป่วยจริงที่มีภาวะที่สงสัยภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบเราจะมาดูในรายละเอียดเลยนะครับว่าทำยังไงและเราวิเคราะห์เนี่ยเราใช้หลักการในการวิเคราะห์ซึ่ง
ค่ะ
หลังจากอธิบายเสร็จแล้วเนี่ยท่านจะทราบว่ามันเป็นการตรวจที่ง่ายดายแล้วก็ไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัวเลยนะครับ
ค่ะซึ่งผู้ป่วยอนุญาตให้เราได้ทำการบันทึกภาพนะคะเดี๋ยวเราจะมีเทคนิคเชียลด้วยเชิญค่ะ
อันดับ ครับผม
มีอันดับ
สำหรับห้องปฏิบัติการและศูนย์หัวใจของโรงพยาบาล Sriracha เนี่ยเรามีเทคนิชเชียนผู้เชี่ยวชาญในการดูแลผู้ป่วยและมีความชำนาญในการใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ การอ่านการแปลผลเนี่ยจำเป็นต้องใช้ประสบการณ์ที่ ดีพอสมควรและก็จะต้องสามารถที่จะวิเคราะห์และสามารถที่จะเห็นความผิดปกติตั้งแต่ระยะเริ่มแรกได้นะครับซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยศูนย์หัวใจ Samitivej Sriracha ของเรามีเจ้าหน้าที่ ที่รองรับความต้องการตรงส่วนนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวอันดับแรกก็คือเจ้าหน้าที่จะพาไปดูเรื่องของรายละเอียดในการตรวจการวิ่งสายพานนะครับ
ค่ะ
ค่ะสำหรับการเตรียมคนไข้นะคะ ก็จะมีการมอนิเตอร์ด้วยคลื่นไฟฟ้าหัวใจ 12 ลีดนะคะ
อันนี้สามารถช่วยเลยนะคะคุณหมอคะเมื่อติดไปแล้ว
ครับ สำหรับการติดมอนิเตอร์ดังกล่าวเนี่ยเพื่อดูว่ากราฟหัวใจในขณะที่ผู้ป่วยวิ่งออกกำลังกายบนสายพานเนี่ย
ค่ะ
มีลักษณะของการเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางของเส้นเลือดหัวใจตีบหรือเปล่านะครับโดยที่ผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องมีอาการแน่นหน้าอกให้เราเห็นนะครับซึ่งการประโยชน์ของเครื่องไม้เครื่องมืออันนี้เพื่อเป็นการวิเคราะห์ความเสี่ยงของภาวะหลอดเลือดหัวใจของผู้ป่วยว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงความเสี่ยงปานกลางหรือความเสี่ยงต่ำนะครับ
แล้วจุดต่างๆที่ติดนี่มีความสำคัญยังไงกับการระบบ
ครับเป็นการเนื่องจากว่าหัวใจของคนเราเป็นอวัยวะที่มีลักษณะของทรงกรวยนะครับการที่เรามอนิเตอร์กราฟหัวใจเพียงแค่จุดเดียวเนี่ยจะทำให้เราไม่เห็นภาพรวมของหัวใจการที่เราติดเครื่องไม้เครื่องมือหลายๆจุดเนี่ยเพื่อเป็นการคาดคะเนว่าผู้ป่วยมีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือมีภาวะเส้นเลือดหัวใจตีบในตำแหน่งใดบ้างนะครับซึ่งจะช่วยเป็นแนวทางในการรักษาที่ถูกต้องต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รางวัลคุณภาพที่สุดแห่งความภูมิใจจากโรงพยาบาล Samitivej ศรีราชา ประกาศนียบัตรรับรองมาตรฐานคุณภาพโรงพยาบาลระดับสากล JCI Joint Commission International Accreditation ประกาศนียบัตรรับรองมาตรฐานคุณภาพโรงพยาบาล HA Hospital Accreditation รางวัล PM Award 2009 Prime Minister's Export Award รางวัลประกาศเกียรติคุณประเภทธุรกิจบริการส่งออกดีเด่น ประเภทธุรกิจบริการรักษาพยาบาล รางวัล HMA Award 2009 ประเภทแคมเปญการตลาดโปรโมชั่นและประชาสัมพันธ์ดีเด่นประจำภูมิภาคเอเชีย โรงพยาบาล Samitivej ศรีราชา มาตรฐานคุณภาพระดับโลกแห่งแรกในภาคตะวันออก
ช่วง Health Care by Samitivej ศรีราชา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับช่วง Health Care โดยหมอสายฝน จิตแพทย์ประจำโรงพยาบาล Samitivej ศรีราชากันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ค่ะหมอขอเน้นเรื่องที่น่าสนใจกับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกในวัยเรียนนะคะ โดยเฉพาะเด็กอายุประมาณ 6-7 ขวบที่อยู่ประมาณชั้นประถม 1 ประถม 2 ค่ะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านอีกแล้วค่ะมาปรึกษาหมอในช่วงประมาณเปิดเทอมหรือว่าในช่วงปิดเทอมนะคะว่าไม่สนใจเรียน บางคนการเรียนแย่ลง คัดลายมือก็หวัดไม่สวยทำอะไรรีบๆร้อนๆสงสัยเหลือเกินว่าจะเป็นโรคสมาธิสั้น ให้หมอช่วยประเมินอาการให้หน่อยนะคะ วันนี้เลยค่ะก็เป็นโอกาสอันดีที่จะได้มาแนะนำเกี่ยวกับโรคสมาธิสั้นให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ทราบกันนะคะ โรคสมาธิสั้นนะคะเป็นโรคทางสมองชนิดหนึ่งค่ะที่มีความผิดปกติของสารสื่อประสาทในสมองที่ควบคุมในเรื่องของความจำนะคะ การคงทนของสมาธิ ดังนั้นค่ะอาการจะเห็นได้ชัดเวลาที่เด็กต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ใช้สมาธิมากๆ อย่างเช่นในห้องเรียน เพราะฉะนั้นค่ะเมื่อถ้าคุณพ่อคุณแม่สงสัยว่าลูกของเราจะมีอาการสมาธิสั้นหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาดูก่อนว่าเด็กจะต้องเป็นอาการทั้งที่บ้านที่โรงเรียนแล้วก็ทุกๆที่ที่เด็กอยู่นะคะ จะไม่เลือกสถานที่ แล้วก็อาการเด่นของโรคสมาธิสั้นจะมีด้วยกัน 3 กลุ่มอาการนะคะ กลุ่มอาการแรกคือกลุ่มอาการซนค่ะ เราจะเห็นว่าเด็กที่มีอาการสมาธิสั้นเนี่ยเขาจะเหมือนมีพลังงานมากมายอยู่ไม่นิ่ง วิ่งเล่นตลอดเวลา ยุกยิกนะคะ ถ้านั่งเฉยๆเด็กเขาก็จะล้วงแค่แกะเกาอยู่ไม่สุข กลุ่มที่2ค่ะจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มขาดสมาธิหรือว่าเหม่อลอยนะคะ จะสังเกตได้ชัดเวลาที่เด็กทำการบ้านนะคะ เขาจะมีสมาธิที่สั้นนะคะ เวลาให้ทำงานยากๆแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะวอกแวก กลุ่มที่3ค่ะเรียกว่ากลุ่มที่มีอาการหุนหันพลันแล่น เด็กกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ใจร้อนรอคอยอะไรไม่ค่อยได้นาน เล่นอะไรก็เล่นแรงๆทำข้าวของเสียหายพังอยู่ตลอดเลยนะคะ แต่วันนี้หมอจะมีเทคนิคง่ายๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่จะมาใช้จัดการลูกที่มีสมาธิสั้นกัน อันดับแรกเลยนะคะคือต้องฝึกให้ลูกเนี่ยมีระเบียบวินัยก่อนเพราะระเบียบวินัยจะเป็นพื้นฐานที่ดีที่จะทำให้เด็กเนี่ยมีสมาธิที่ดีนะคะคุณพ่อคุณแม่ต้องจัดตารางเวลาให้เป็นเวลาตั้งแต่เริ่มตื่นนอนรับประทานอาหารตอนเช้าอาบน้ำแปรงฟันจนกระทั่งไปถึงโรงเรียนนะคะรวมถึงคุณพ่อคุณแม่เองก็ต้องทำเป็นแบบอย่างให้ลูกเห็นด้วยเช่นกันนะคะ2ค่ะการดูทีวีหรือว่าการเล่นคอมพิวเตอร์คุณพ่อคุณแม่ต้องจำกัดเวลาการเล่นไม่ให้มากหรือนานจนเกินไปของกิจกรรมค่ะที่คุณพ่อคุณแม่ควรมีให้กับลูกนั้นเนี่ยก็ควรจะเป็นกิจกรรมที่ทำให้มีสมาธิที่นานมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นฝึกให้ลูกได้วาดรูประบายสีปั้นดินน้ำมันประดิษฐ์สิ่งของเล่นดนตรีหรือว่าการใช้แรงอย่างเช่นการออกกำลังกายเล่นกีฬานะคะแต่ว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ได้ลองปรับวิธีการเหล่านี้แล้วยังพบว่าลูกยังมีอาการซนหรือสมาธิสั้นอยู่ก็ควรที่จะพามาพบแพทย์เพื่อตรวจประเมินรักษาอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคสมาธิสั้นต้องการคำแนะนำหรือว่าต้องการพาลูกหลานมาตรวจรักษาประเมินอาการโรคสมาธิสั้นนะคะคุณสามารถติดต่อได้ตลอดเวลาเลยค่ะที่ศูนย์สุขภาพจิตโรงพยาบาล Samitivej ศรีราชาค่ะแล้วพบกันใหม่ในช่วง Health Care โดยหมอสายฝนจากโรงพยาบาล Samitivej ศรีราชาในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
ให้ชีวิตที่มีค่าของคุณอยู่ในความดูแลของเรา ศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉิน Samitivej ศรีราชา EMS and Trauma Center พร้อมดูแลคุณจากอุบัติเหตุทุกสถานการณ์ รวดเร็ว ฉับไว ปลอดภัย ด้วยทีมแพทย์เฉพาะทาง พร้อมอุปกรณ์การแพทย์ที่ครบครันได้มาตรฐาน เคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้ทันที ด้วยรถพยาบาลระบบ GPS จึงไม่พลาดทุกวินาทีสำคัญ เพราะชีวิตผิดพลาดไม่ได้ ศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉิน Samitivej ศรีราชา บริการ 24 ชั่วโมง โทร 038 324 111
วันนี้ปัญหาเรื่องกระดูกและข้อของคุณจะหมดไป Bone and Joint Center ศูนย์รักษากระดูกและข้อ Samitivej ศรีราชา มาตรฐานคุณภาพระดับสากล ตอบทุกโจทย์ทุกการรักษากระดูกและข้อ โดยแพทย์ทีมผู้เชี่ยวชาญ และเครื่องมือการรักษาที่ครบครันทันสมัย จากศูนย์การดูแลผู้ป่วยอุบัติเหตุทางด้านกระดูกและข้อ ศูนย์ผ่าตัดข้อเข่าเทียม ข้อสะโพกเทียม และกระดูกสันหลัง ศูนย์การรักษาด้วยการส่องกล้องข้อเข่าและข้อไหล่ ศูนย์การรักษาอุบัติเหตุทางมือและอุบัติเหตุจากการทำงาน ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูและเวชศาสตร์การกีฬา เพราะชีวิตผิดพลาดไม่ได้ ศูนย์รักษากระดูกและข้อ โรงพยาบาล Samitivej ศรีราชา ไขทุกข้อเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สอบถามโทร 038 320 300
ช่วง Health Sport by Samitivej ศรีราชา
สวัสดีครับ พบกับช่วง Health Sport นะครับ วันนี้ครับเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ เราเริ่มจากนะครับจัดท่ายืนท่านอนหงายนะครับ เข่าสองข้างครับ ยกขึ้นงอ 90 องศาครับ หน้าท้องเกร็งเขมวครับ หลังโค้งเล็กน้อย หายใจเข้าเพื่อเตรียมครับ หายใจออกครับ เหยียดขาขวาออกนะครับ มือสองข้างจับที่เข่านะครับ หายใจเข้าค้างไว้ครับ หน้าท้องเขมวครับ หายใจออกครับสลับขาครับ ดีครับ เข้าและออกครับ หน้าท้องเขมวไว้ครับ หายใจเข้าและออกครับ ดีครับ เข้าและออกครับ อีกครั้งครับ และครั้งสุดท้ายครับ หายใจเข้าครับงอเข่าสองข้างครับ หน้าท้องยังเขมวอยู่นะครับ หายใจออกครับ วางลงครับ ดีครับ ยกเข่าสองข้างกอด ยกขึ้นมาครับ พักสักครู่หนึ่งครับ ให้รู้สึกตึงที่หลังนะครับ เอาละครับ มาเริ่มเซตที่2นะครับ หายใจเข้าครับ ยกเข่าสองข้างครับ ขึ้นงอ 90 องศา เข่างอ 90 องศา หน้าท้องเกร็งเขมวครับ หลังโค้งเล็กน้อย หายใจออกครับ มือสองข้างครับ จับที่เข่าครับ ยกศีรษะขึ้นมาครับ แล้วเข่าขวาเหยียดออกครับ เอาละครับ นี่คือท่าเตรียมนะครับ หายใจเข้าเพื่อเตรียมครับ หายใจออกครับ สลับขาครับ เข้าและออกครับ ดีครับ หน้าท้องเขมวไว้ครับ ดีครับ สำหรับผู้ที่ปวดหลังรู้สึกหนักเกินไปนะครับ วางศีรษะลงเหมือนเดิมนะครับ อย่าฝืนนะครับ ครั้งสุดท้ายครับ หายใจเข้าครับ งอเข่าสองข้างเข้าด้วยกันครับ หายใจออกครับ ค่อยๆวางศีรษะกับขาลงครับ แล้วพักสบายๆ บิดตัวไปมาสักครู่นะครับ เพื่อพักกล้ามเนื้อนะครับ เอาละครับ ท่านี้นะครับ เป็นท่าออกกำลังกายสำหรับกล้ามเนื้อหน้าท้องโดยตรงนะครับสำหรับผู้ที่สนใจเรื่องการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็การฟื้นฟูกล้ามเนื้อนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่โรงพยาบาล Samitivej Sriracha นะครับ ครับ แล้วพบกับช่วง Health Sport นะครับ ในครั้งต่อไปครับ
ก่อนจากกันไปค่ะ ขอแจ้งนิดนึงว่าวันพ่อปีนี้มีของขวัญให้กับคุณพ่อแล้วหรือยังนะคะ ถ้าเกิดยังไม่มีเนี่ยมาเที่ยวงานวันพ่อของโรงพยาบาล Samitivej Sriracha ที่ศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์ค Sriracha นะคะ ในงาน Healthy Love Healthy Dad 27 ถึง 29 พฤศจิกายนนี้นะคะ ประกันราคา 60 รายการการผ่าตัดนะคะ ก็ยังมีให้ทุกท่านได้มาสอบถามและรับการบริการนี้นะคะ สอบถามได้ที่โรงพยาบาล Samitivej Sriracha ท้ายนี้ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขแล้วก็สนุกการทำงานอย่าลืมนะคะว่าถ้ามีวันพักผ่อนนะคะ อย่าลืมว่าการเดินทางเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็เดินทางด้วยความปลอดภัยพบกับโรงพยาบาล Samitivej รายการ Health Secretary ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
พ่อแม่ชวนลูกมา คุณยายชวนคุณ ตา มาเพื่อรักษา สุขภาพไง